โอ้ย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  ฉันนี่มันซุ่มซ่ามจริงๆเลยว่ะ นี่พบ ฝากเก็บตรงนี้ด้วยนะ ดูดิ เลอะไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> จะว่าไปเนี่ย แกนี่มันก็เหมาะกับหน้าที่นี้สุดๆเลยนะเว้ย เพราะว่าแกเนี่ย มันคือภารโรงที่ดีที่สุดในบริษัทนี่ไง
ขอบคุณครับ
แต่จะว่าไปแล้วก็ ฉันก็แปลกใจเลยนะ ที่คุณเอเขาอ่ะ นั้นมาสนใจโปรเจกต์กากๆอย่างแก หรือว่าแกเนี่ย แอบไปก๊อป โปรเจกต์ มาจากในเว็บไซต์วะ <laughs>
เปล่านะครับ ผมอยู่ที่นี่มานาน ผมรู้จักที่นี่ดี
เหรอ งั้นเหรอ แล้วถ้าเป็นบริษัทเนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่ปีไหน
2015
อัตราการจ้างงานของปีที่แล้ว
6.5% ต่อปี
ยอดขายที่ทำต่ำที่สุดของบริษัทที่เคยทำมา
-10% เดือนมีนาคมปี 2020 ช่วงนั้นมีโรคระบาด คนเลยไม่ออกมาจับจ่ายใช้สอย แล้วผมขอบอกเลยนะครับ ว่าทุกคนที่นี่ มีสิทธิ์เติบโตในหน้าที่การงาน ถ้าเขามีความสามารถมากพอ ผมขอตัวนะครับ
<laughs> เอาทุกคน วันเนี้ยเป็นวันสำคัญของบริษัทเราเลยนะครับ เพราะว่าคุณเอ CEO ของบริษัทเรา จะเข้ามาตรวจสอบโปรเจกต์ด้วยตัวเอง ใครมีอะไรอยากนำเสนอ ก็ส่งมาที่ผมได้เลยนะครับ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวนะ อะไรของมึงเนี่ยไอ้พะโลง
ก็ โปรเจกต์ที่จะเสนอให้คุณเอไงครับ
ฮะ หน้าที่ของมึงอ่ะคือทำความสะอาด นี่มันเรื่องของทีมในออฟฟิศ มึงไม่เกี่ยว
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับคุณเอ
เป็นยังไงกันบ้าง แหม ดูเหมือนว่าพนักงานเราเนี่ยจะเสนอโปรเจกต์กันมาเยอะแยะเลยนะคะ
อ๋อใช่ครับ
คุณเอครับ ผมมีโปรเจกต์มาเสนอให้คุณเอครับ
คุณเด้ครับ ผมว่าอย่าไป สนใจเลยครับ มันก็แค่ภารโรงอะ ผมว่ามัน
นี่ ทำออกมาได้ดีมากเลยนะ โปรเจกต์นี้ฉันชอบมาก ฉันว่านะ ถ้าคุณน่ะ ทำงานได้ดีขนาดนี้ ต่อไปไม่ต้องมาทำความสะอาดแล้วมั้ง มาเป็นพนักงานที่ออฟฟิศฉันดีกว่า นี่โต๊ะไหน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คุณเด้ครับ คุณเด้ครับ คุณเด้คุณเด้ครับ คุณเด้ เออคุณเด้ครับ คุณเด้รู้ไหมว่าไอ้เจ้าภพเนี่ย มันมีนิสัย ขี้ขโมยฮะเอารัดเอาเปรียบคนอื่นชอบฉวยโอกาสนิสัยมันเนี่ยแย่มากครับ
เออคุณกล้า นี่คุณกำลังเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ
ไม่ผิดหรอกครับคุณเด้ คุณเด้รู้ไหมว่าไอ้โปรเจกต์ที่มันคิด ผมเนี่ยเป็นคนคิดกับทีมเนี่ยตั้งแต่เดือนที่แล้วนะฮะ ผมไม่น่าจะเชื่อเลย ว่าไอ้ภารโรงนั่นน่ะ จะขโมยโปรเจกต์ผมไปแบบหน้าด้านๆแบบเนี้ย
ขโมยโปรเจกต์เหรอคะ แล้วทำไมคุณกล้าถึงไม่บอกดิฉันตั้งแต่แรก